ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Channel กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเขาจะมาแนะนำนะ การ ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตาม TikTok เนาะ โอเคนะคะ เราต้องมีแอป TikTok เป็นของตัวเองก่อนนะคะปะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูเนาะ อ่ะ พอเข้ามาในแอป TikTok แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่สมัครเนาะ ไปโหลดมาก่อนนะคะแอป TikTok เนาะ แล้วก็ กดกรอก การสมัครให้เรียบร้อยนะคะ พอกดเรียบร้อยแล้วก็สามารถลงวิดีโอของเราได้เลยเนาะ หรือว่ากดตรงแก้ไขโปรไฟล์นะคะ เพื่อใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะสำหรับการสมัครเสร็จเนาะ สมัครง่ายๆเลยนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ส่วนการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะคะ จะเป็นแอปตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้นะคะ ติ๊กพัดแฟนเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย กดสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กดสมัครง่ายๆเลย อ่ะ พอเข้ามาหน้าตาแบบนี้ ให้เรากดดูตรงโปรไฟล์นะคะ ล็อกอินเนาะ เป็น ชื่อ TikTok ของเรานะคะ ประมาณนี้เลย อ่า ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มการซื้อนะคะ ซื้อดาวเพื่อไปปั๊มนะคะ ส่วนตรงนี้ จะเป็นการกด คนอื่นก่อนนะคะ เราถึงจะได้ดาวมาเนาะ เพื่อที่จะปั๊มนะคะ กดไปตรงปุ่มสีฟ้าๆได้เลยนะคะ โอเคเนาะ กดได้เรื่อยๆเลยเนาะ แต่อย่ากด เร็วเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะโดน บล็อกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ากดเร็วเกินนะคะ ในแต่ละวันเนาะ กดผัดเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้นะคะ จะได้ไม่โดนบล็อกเนาะ ส่วนตรงนี้ อ่ะ ถ้าเรามีดาวแล้วนะคะ เราสามารถกดได้เลยดาวตามนี้เลยเนาะ จะได้ผู้ติดตามตามนี้เลย มันอาจจะลดบ้างนะคะ เป็นตามปกติเนาะ เหมือน YouTube อะค่ะ ก็จะมีลดฟอร์บ้างเนาะ สำหรับใครที่ปั๊มนะคะ ส่วนอันแรกนะคะจะเป็นการ ปั๊มใจเนาะ สามารถกดปั๊มได้ตามปกติเลยนะคะ อันนี้ปั๊ม ผู้ติดตามนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้เนาะสำหรับคนที่แบบ อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆอยากได้ใจเยอะๆนะคะ ประมาณนี้เลย ก่อนลากันไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเขาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ